หมามี่คะหนูอยากได้แท็บเล็ตบันนี่จังเลยค่ะงั้นเราหมามี่ถูกรางวัลก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวหมามี่ซื้อให้นะ เช้าๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องไข่ดาวกับขนมปังปิ้งสินะเฮ้ยเซ็งจังเลยอ่ะเอ้ยทำไมไฟไหม้แบบนั้นกันล่ะนั่นน่ะโอ้โห ก็คือหน้าไหม้เลยทุกคน เริ่มจะหายปวดหลังแล้วล่ะค่ะแล้วคือไปนวดทับกลางฉี่ของน้องเชอรินทำไมล่ะเนี่ย มันจบตรง เอาละค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LazyBear กันด้วยนะคะแล้วในคลิปนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกม The Sims 4 ในซีรีส์ 100 Baby Challenge มีลูกให้ได้100 คนกันนั่นเอง แล้วในคลิปนี้นะคะทุกคนอาจจะเห็นว่าบ้านของน้องเชอรินดูเปลี่ยนไปนะคะนั่นเป็นเพราะว่าตอนนี้นะคะว่าทำการซื้อบ้านหลังใหม่ให้กับน้องเชอรีนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นบ้านขนาดใหญ่ประมาณนี้เลยนะคะเป็นบ้านที่บอกว่าตั้งอยู่กลางเกาะซูนานี่นั่นเองนะคะโอเคตอนนี้นะคะเด็กๆก็เริ่มทยอยกันไปเรียนแล้วนะคะระหว่างที่เด็กๆไปเรียนนะคะเดี๋ยวเราทำการเดินพาทัวร์บ้านหลังใหม่กันเลยดีกว่านะคะมาดูในส่วนของทางเข้าบ้านกันก่อนเลยดีกว่านะคะในฝั่งของทางเข้าบ้านนะคะก็จะตกแต่งไปด้วยต้นไม้นะคะแล้วก็จะมีกระบะทรายแมวนะคะเอาไว้ให้น้องแมวที่เป็นเร่ร่อนเนี่ยมาปลดทุกข์กันด้วยนะคะโอเคพอเข้ามาในบ้านนะคะก็จะพบกับนี่เลยเป็นโซนห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะก็จะมีทีวีขนาดใหญ่นะคะแล้วก็จะมีเครื่องเล่น Nintendo ให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะส่วนตรงผนังบ้านนะคะก็จะตกแต่งไปด้วยรูปครอบครัวนั่นเองนะคะส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีมุมหนังสือให้เด็กๆได้อ่านกันด้วยนะคะถัดมาจากห้องนั่งเล่นนะคะก็จะพบกับนี่เลยเป็นกรงของน้องบ๊อบบี้ของเรานั่นเองนะคะก็จะเป็นน้องบ๊อบบี้ V2 นะคะเพราะว่า V แรกน้องตุยไปแล้วนะก็เลยทำการซื้อตัวใหม่มานะคะแล้วก็ตั้งชื่อเป็นน้องบ๊อบบี้ V2 นะคะสวัสดีครับผมเป็นบ๊อบบี้ V2 นะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะพอถัดมาจากห้องของบ๊อบบี้นะคะก็จะพบกับนี่เลยเป็นโซนห้องครัวนะคะก็จะมีเป็นโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่นะคะส่วนฝั่งของทางห้องครัวนะคะก็จะตกแต่งเป็นสไตล์มูจินะคะไม่รู้ว่าเขาเรียกสไตล์มูจิหรือเปล่านะแต่หวายคิดว่าน่าจะใช่นะคะแล้วที่สำคัญตรงมุมนี้นะคะแอบมีขนมเอาไว้ให้เด็กๆเนี่ยได้มากินกันด้วยนะคะโอเคต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องของวัยต่อแตะกันบ้างดีกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของวัยต่อแตะนะคะก็จะมีเปล2เปลนะคะแล้วก็แบบมีโมบายเอาไว้ด้วยนะคะตรงนี้ก็แอบมีการแล้วก็มีผลงานที่เด็กๆทำไว้ด้วยนะคะโอเคต่อไปนะคะเรามาดูห้องนอนของวัยเด็กแล้วก็วัยรุ่นกันบ้างดีกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของวัยเด็กนะคะทุกคนก็จะตกแต่งให้ดูแบบว่าดูเป็นสไตล์โตขึ้นมานิดหนึ่งนะคะตรงนี้นะคะก็จะมีโต๊ะคอมให้เด็กๆเนี่ยได้มาเล่นเกมแล้วก็ทำการบ้านด้วยนะคะส่วนฝั่งของห้องนอนวัยรุ่นนะคะก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะทุกคนจะมีเป็นแค่แบบว่าเตียงนอน2ชั้นนะคะแล้วก็แบบว่ามีป้ายลูกเสือด้วยนะคะโอเคต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูชั้น2กันบ้างดีกว่านะคะนี้พอขึ้นมานะคะก็จะพบกับนี่เลยเป็น โซนเอาไว้ให้เด็กๆเนี่ยได้มาเล่นกันด้วยนะคะ เป็นบ้านตุ๊กตานั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ก็จะมีภาพโปสการ์ดนะคะ แล้วก็มีรูปภาพของลูกๆของน้องเชอรีนเนี่ยแปะอยู่ด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่านะคะทุกคนนี่ห้องน้ำของเรานะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่บอกว่าตกแต่งไปในธีมของน้องแมวเหมียวสีฟ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมแปรงฟันแล้วก็ล้างมือนะคะ แล้วก็จะมีชักโครกเป็นแบบญี่ปุ่นด้วยนะคะ ทุกคน โอเค ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนของวัยเด็กเล็กกันบ้างดีกว่านะคะ ทุกคนนี่ห้องนอนของวัยเด็กเล็กนะคะ ตรงนี้ก็จะมีของเล่นเนี่ยให้เด็กๆเนี่ยได้มาเล่นกันด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมขายของนะคะ โอ้โหยายหนูโมจิ นอนตัวเหม็นเขียวเลยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนของน้องเชอรีนกันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนของน้องเชอรีนนะคะ ทุกคนก็จะตกแต่งสไตล์เดิมไปนะ เพราะว่าไว้ชอบเตียงนอนแบบเก่ามากเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมแต่งหน้านะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีเปลเด็กเอาไว้ให้เด็กทารกที่เกิดใหม่เนี่ยได้มานอนตรงนี้นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นมุมโต๊ะทำงานของน้องเชอรีนนั่นเองนะคะ ทุกคน โอ้โห ไม่รู้ว่าเอาไว้เล่นเกมหรือว่าทำงานกันแน่นะคะไว้ชอบโต๊ะทำงานของน้องเชอรีนมากทุกคนดูสิ เป็นคีย์บอร์ดแบบว่าเป็นสีพาสเทลด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรูปภาพของเด็กๆแปะอยู่ด้วยนะคะ เอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนยายหนูแอบมานั่งกินขนมตรงนี้คนเดียวเหรอเนี่ยขนมอะไรเนี่ยอร่อยจังเลยอ่ะ เอ้ยนี่ทุกคนมีน้องแมวเข้ามาเล่นในบ้านของเราแล้วนะคะ โอเคต่อไปนะคะ เรามาดูในฝั่งของโซนหลังบ้านกันบ้างดีกว่านะคะ โซนฝั่งของทางหลังบ้านนะคะ ก็จะมีเป็นโรงหนังเอาไว้ให้เด็กๆเนี่ยได้มาดูกันด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมปลูกผักนะคะ แล้วก็แอบมีหุ่นไล่กาด้วยนะคะ โอ้ยแล้วน้องแมวร้องน่ารักมากทุกคนดูสิเหมียวเหมียวโอเค ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับบ้านใหม่ของน้องเชอรีนของเรานะคะ เฮ้ยทุกคนวันนี้ค่ะเป็นวันซื้อสลากกินแบ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราให้น้องเชอรีนนะคะ มาซื้อสลากกินแบ่งกันดีกว่านะคะ เพื่อจะถูกรางวัลกับเขาบ้างนะคะ เอ๊ะไหนดูซิลองซื้อสลากกินแบ่งหน่อยดีกว่าเรา เผื่องวดนี้จะถูกรางวัลกับเขาบ้างนะมามี่คะหนูอยากได้แท็บเล็ตบันนี่จังเลยค่ะอ๋อแท็บเล็ตบันนี่เหรอจ๊ะงั้นเรามามี่ถูกรางวัลก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมามี่ซื้อให้นะ เอ๊ะแย่แล้วเราสงสัยรอบนี้น่าจะอดนะ แล้วทำไมยายหนูมาแก้ผ้าตัวเน่าแบบนี้แล้วเนี่ย ก่อนที่หนูจะเอาแท็บเล็ตนะคะ เดี๋ยวหนูมาอาบน้ำก่อนดีกว่านะ เจ้าตัวน้อย ตัวหนูเน่าเหม็นเชิงเลยทุกคน เดี๋ยวทำการอาบน้ำฟอกสบู่ให้กับน้องโมจิก่อนนะคะ ส่วนน้องโยชิเป็นไงบ้างอะต้องการอะไรอะอุ้ยต้องการชิงช่องแล้วก็ต้องการนอนนะคะ เดี๋ยวให้น้องเนี่ยมาทำการชิงช่องก่อนดีกว่านะคะ นี่มาชิงช่องก่อนยายหนูนี่ตอนแล้วอ่ะจะฉี่ตรงไหนก็ได้นะเราชิงช่องตรงนี้ดีกว่า เมื่อไหร่จะออกนะอ๋อเสร็จหรือยังวะเอ้ายังไม่เสร็จแฮะ ชิงช่องเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้น้องเนี่ยมาเข้านอนเลยละกันนะคะ มาทำการนอนหลับนะคะ ส่วนยายหนูล่ะเป็นไงบ้างต้องการอะไรบ้างอะ ต้องการอาบน้ำแล้วก็ต้องการนอนนะคะ เอ้าแล้วทำไมเลิกอาบเร็วจังอะยายหนูยังตัวเน่าอยู่เลยอะอ้าวมามี่คะหนูยังตัวเน่าอยู่เลยนะรอแป๊บนึงก่อนนะจ๊ะโมจิมามี่ขอชิงช่องก่อนนะจ๊ะไม่ไหวแล้วละจ้ะเดี๋ยวชิงช่องเสร็จนะคะ ก็มาทำการอาบน้ำให้กับน้องต่อนะ ตัวน้องยังเน่าเหม็นเชิงอยู่เลยอะเชอรีนหนูมาอาบน้ำให้กับน้องก่อน ตอนนี้น้องตัวเน่าเหม็นเชิงอยู่เลยอะแน่เชอรีนชิงช่องเสร็จลืมกดชักโครกมากดชักโครกก่อน เดี๋ยวเน่า
งำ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 ฮะมามีรู้ไหมคะหนูเนี่ยชอบอาบน้ำที่สุดเลยอะค่ะอ๋อเหรอจ้างั้นวันหลังเนี่ยเดี๋ยวมามีซื้อสระน้ำให้เล่นนะจ๊ะเย้จริงนะคะมามีดีใจจังเลยค่ะ
อ้าวตอนนี้เด็กๆกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้นะคะหวายกะว่าจะทำการจัดงานเลี้ยงวันเกิดกันดีกว่านะคะ ทุกคนถือว่าเป็นการจัดงานเลี้ยงต้อนรับบ้านใหม่ด้วยแล้วกันเนาะไหนดูซิอบขนมเค้กเป็นอะไรดีอะเอาเค้กสตรอเบอรี่ดีไหมอะหรือว่าเค้กครีมเชอร์รี่ดีอะ เอาเป็นเค้กสตรอเบอรี่ดีกว่านะคะ ส่วนอาหารเย็นนี้นะคะ จะเลี้ยงเป็นอะไรดีทุกคน เอ้า น้องโครมอสแอบมาหยิบขนมไปกินแล้วนะคะทำเป็นอะไรดีทุกคนมีบิมบิมบับเหรอต๊อกโบกิก็เบื่อแล้วอ่ะกินบ่อยมากเลยอ่ะเป็นอูด้งดีไหมอ่ะ ฤดูใบไม้ร่วงกินเป็นอะไรดีอะเอาเป็นซุกี้ยากิขนาดงานเลี้ยงดีกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นขนมหวานเพิ่มดีกว่าทุกคนขนมหวานเอาอะไรดีอะ มีเค้กคอกี้เหรอไม่เอาอ่ะเอาเป็น ไอศครีมแบบจุ่มๆกันดีกว่านะคะทุกคนขนาดงานเลี้ยงเนาะเด็กๆจะไปอาบน้ำเตรียมตัวให้เรียบร้อยนะจ๊ะอ๋อคริสเตียนจ้าอย่ากินขนมเยอะนะเด็กก็กินของหมามีไม่ได้หรอกฟุตฟิตฟุตฟิตนุชทำอะไรอยู่อ่ะผมขอกินด้วยคนได้ไหมฮะโอ้ยเจ้าแมวจ้าลงไปก่อนนะจ๊ะเอาขนมเค้กเสร็จแล้วนะคะทำการเก็บใส่กระเป๋าก่อนเดี๋ยวมีเด็กๆแอบมากินนะคะเอาแล้วทำไมมาหยิบขนมกันรัวๆเลยคะเนี่ย เดี๋ยวก็กินข้าวเย็นนี้ไม่ได้หรอกจัดงานเลี้ยงวันเกิดกันค่ะเจ้าของงานวันเกิดนะคะก็จะให้น้องจีฮุนน้องวีนะน้องคริสเตียนและก็น้องโคมอสนะคะส่วนแขกนะคะก็จะชวนเด็กๆในบ้านของเราเนี่ยมากันนะคะก็จะชวนน้องวินเทอร์น้องโซตะน้องเซรินน้องมิลานน้องไคโรน้องเดมอนนะคะแล้วก็ชวนใครดีชวนน้องโตเกียวนะคะเฮ้ยชวนคุณไมเคิลด้วยดีไหมอะชวนคุณไมเคิลมาด้วยดีกว่านะคะโอเคแค่นี้เลยกันเนาะส่วนนักปรุงอาหารนะคะก็ไม่เป็นไรไม่ต้องมีแล้วกันนะคะส่วนสถานที่นะคะก็เป็นที่บ้านของเรานั่นเองนะคะนี่ตอนนี้นะคะอาหารบนโต๊ะของเราคือน่ากินมากค่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวจะให้น้องจีฮุนนะคะทำการเปลี่ยนช่วงวัยก่อนนะคะถ้าเกิดจะไม่ผิดนะคะรู้สึกว่าน้องจีฮุนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเกิดก่อนนะคะ
อ้าว ถึงวันเกิดของผมแล้วสินะอ๋อทำไมถึงไม่ดับเนี่ยเป่าอีกรอบดีกว่าฮู้อ๋อวีนัทอย่ามาบังเราสิไหนไหนไปโตตรงไหนดีนะเราเฮ้มาโตตรงนี้ดีกว่าอาจจะฮึบ
โอ้โหจีฮุน ทำไมหนูปากแดงแบบนี้ล่ะเนี่ยโอเคจีฮุนเปลี่ยนช่วงวัยแล้วนะคะอะไรอ่ะน้องได้รับอุปนิสัยเสริมหนึ่งอย่างเหรอได้อะไรมาโอเคทำการเสริมนิสัยให้กับน้องเขากันเลยนะคะ1 2 3อุ๊ยอะไรอ่ะเป็นคนโรแมนติกเหรอโอ้โหพ่อหนุ่มไมโครเวฟของจริงนะคะส่วนปณิธานนะคะไหวจะให้น้องเป็นอะไรดีอะเอาเป็นเกี่ยวกับสัตว์ดีกว่านะคะเป็นเพื่อนรักสัตว์โลกละกันนะเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่บอกว่าผู้หลงใหลในสัตว์นะคะโอเคทำการกดตกลงเลยนะคะ
อ๋อเป็นไงบ้างครับทุกคนผมหล่อไหมฮะอาจจะเอ้ย
แล้วไปทำอะไรกันในห้องน้ำเยอะแยะล่ะนั่นน่ะพื้นที่ตรงนี้มีตั้งหลายเอเคอร์เนี่ยไปยืนออะไรกันในห้องน้ำล่ะเนี่ยโอเคต่อไปนะคะทำการเปลี่ยนช่วงให้กับน้องวีนัทกันต่อเลยนะคะ
Happy birthday to me ฮู้เป่าเค้กดีกว่าเราแป๊บเดียวก็ดับไม่เหมือนยายจีฮุนนะ
เฮ้ยยายหนูทำไมรู้สึกโตมาผิวเซ็กซี่ขึ้นนะเนี่ยโอเคน้องวีนัทเปลี่ยนช่วงวัยแล้วนะคะทำการสุ่มนิสัยกันเลยนะคะ1 2 3อุ๊ย ได้โรแมนติกเหมือนกับน้องจีฮุนเลยนะคะ ส่วนปณิธานนะคะหวายจะให้น้องเป็นเกี่ยวกับความมีชื่อเสียงดีไหมอ่ะหรือว่าเป็นวัยรุ่นดีอ่ะเอาเป็นวัยรุ่นไอคอนมหาชนดีกว่านะคะโอเคทำการกดตกลงเลยนะคะ เดี๋ยวนี่มันแฟชั่นยุคไหนกันล่ะเนี่ยแล้วเพื่อโอกาสที่น้องเชอรี่นะคะ จะได้ลูกแฝดเพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวหวายจะให้น้องโครมอนและก็น้องคริสเตียนนะคะทำการเปลี่ยนช่วงวัยกันต่อเลยนะคะ
อ๋ออะไรกันเนี่ยทำไมคนมาบ้านเราเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะอ๋อแท็บเล็ตของเราอดได้แล้วแน่ๆเลยอ่ะ
อ๋อต่อไปตาของผมแล้วนะครับฮู้อ๋อได้โตเป็นหนุ่มแล้วสินะอะชูเวฟโอเคน้องคริสเตียนเปลี่ยนช่วงวัยแล้วนะคะทำการสุ่มนิสัยกันเลยเนาะ1 2 3อุ๊ยอะไรอะคลั่งไคล้วิทยาการเนาะโอ้โหเป็นผู้เชี่ยวชาญนอกจากน้องจะเป็นคนที่บอกว่ารักสุนัขและก็รักความสะอาดแล้วนะคะ ยังเป็นคนที่บอกว่าคลั่งไคล้วิทยาการอีกนะโอเคส่วนปณิธานนะคะไหวจะให้น้องเป็นเกี่ยวกับด้านกีฬาดีไหมอะ หรือว่าเกี่ยวกับพวกความคิดเดี่ยเอาเป็นความรู้แล้วกันนะคะ เป็นนักวิชาการแล้วกันเนาะเหมือนกับพี่โซตะเลยอะโอเคน้องคริสเตียนทำการจบการศึกษาแล้วนะคะ แต่น้องอดได้เกรดนิยมเลยอะแล้วข้อสุดท้ายนะคะ เป็นน้องครอมอสของเรานั่นเองนะคะ หลบนะครับทุกคนต่อไปตาของผมแล้วนะฮู้เอ้าทำไมถึงไม่ดับกันล่ะเนี่ยโอเคน้องครอมอสเปลี่ยนช่วงวัยแล้วนะคะทำการสุ่มนิสัยให้กับน้องเลยนะคะ1 2 3อุ๊ยอะไรอะเป็นคนใจร้ายเหรอเอ้าทำไมคอมอต้องเป็นคนใจร้ายด้วยล่ะเนี่ย ส่วนปณิธานนะคะไหวจะให้น้องเป็นอะไรเดียเป็นความมั่งคั่งแล้วกันนะคะเอาเป็น เศรษฐีรวยเลิศแล้วกันนะคะ น้องโครมาจบการศึกษาแล้วนะคะ แต่ว่าน้องเนี่ยอดได้คะแนนเกียรตินิยมนะคะ โอเคทำการเปลี่ยนช่วงวัยครบกันทุกคนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการแต่งตัวเด็กๆกันเลยดีกว่านะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะมาทำการแต่งตัวให้เด็กๆนะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเด็กคนแรกกันเลยดีกว่านะคะ นี่เด็กคนแรกนะคะ เป็นน้องจีฮุนของเรานั่นเองนะคะทรงผมของน้องจีฮุนนะคะไหวก็จะทำการเลือกทรงนี้ให้กับน้องเขานะคะ ทุกคนจะบอกว่าน้องจีฮุนน่ะแต่งออกมาเสร็จปุ๊บคือบอกว่าโอปป้าอบใจมากทุกคนดูสิ น้องหล่อมากเลยอะโดนตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคส่วนชุดประจำวันนะคะไหวก็จะเลือกชุดนี้ให้กับน้องเขานะคะ ก็จะเป็นเสื้อสเวตเตอร์ตัวใหญ่ๆสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปค่ะชุดทางการนะคะ ก็จะเป็นชุดสูทสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เอาไว้ให้น้องเนี่ยใส่ไปเดินงานพร้อมนะคะ ต่อไปค่ะชุดกีฬานะคะ ก็จะเป็นเสื้อแขนกุดสีขาวแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะใส่กางเกง3ส่วนสีดำแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะชุดนอนนะคะ ก็จะเป็นชุดนอนสีน้ำเงินนะคะ เป็นบอกว่าเป็นชุดเข้าเซตแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะชุดไปงานเลี้ยงนะคะ ก็จะเป็นบอกว่าเป็นเสื้อโค้ทสีน้ำเงินแบบนี้นะคะทุกคนส่วนเสื้อด้านในนะคะ ก็จะเป็นเสื้อแบบเชิ้ตสีฟ้าแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะชุดว่ายน้ำนะคะ ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำแบบว่าเป็นเกงขาสั้นลายใบไม้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะชุดหน้าร้อนนะคะ ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ สีฟ้าแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็แอบมีโปรยกระดุมนิดนึงด้วยนะคะ แล้วชุดสุดท้ายนะคะ เป็นชุดหน้าหนาวนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเสื้อโค้ทนะคะ สีฟ้าน้ำเงินแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็จะ สวมกางเกงขายาวสีดำแบบนี้นะคะโอเคก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับชุดของน้องจีฮุนนะคะแล้วคนสุดท้ายนะคะเป็นน้องวีนัสของเรานั่นเองนะคะทุกคนจะบอกว่าแต่งออกมาเสร็จปุ๊บคือน้องแบบน่ารักมากทุกคนดูสิดูละมุนมากเลยอะโอเคส่วนชุดประจำวันนะคะก็จะเป็นเสื้อยืดนะคะสกรีนด้วยลายสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็จะใส่กระโปรงลายสกอตแบบนี้นะคะทุกคนต่อไปค่ะชุดทางการนะคะก็จะเป็นชุดเดรสของน้องเซรีนนั่นเองนะคะเนื่องจากว่าน้องเซรีนเนี่ยใส่แล้วแต่ว่าไม่ได้ไปประกวดงาน prom นะคะรอบนี้เราก็เลยจะเลือกชุดนี้นะคะเอามาให้น้องวีนัสเนี่ยใส่ไปเดินงาน prom นั่นเองนะคะต่อไปค่ะชุดออกกำลังกายนะคะหวายก็จะเลือกชุดเชียร์ลีดเดอร์นะคะให้กับน้องเขานะคะเนื่องจากว่าหวายเนี่ยอยากให้น้องวีนัสนะคะเข้าร่วมชมรมเชียร์นั่นเองนะต่อไปค่ะชุดนอนนะคะก็จะเป็นชุดเดรสสีชมพูแบบนี้นะคะทุกคนชอบชุดนี้มากเลยทุกคนดูสิมีรองเท้ากระต่ายด้วยนะคะต่อไปค่ะชุดไปงานเรียนนะคะก็จะเป็นชุดเดรสเกาะอกแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะใส่รองเท้าส้นสูงด้วยนะคะต่อไปค่ะชุดว่ายน้ำนะคะก็จะเป็นชุดว่ายน้ำลายสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็แบบว่ามีแอบติดกิ๊บข้างบนด้วยนะคะต่อไปค่ะชุดหน้าร้อนนะคะก็จะเป็นชุดเดรสสีชมพูแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็แบบว่ามีที่คาดผมเป็นแว่นตาด้วยนะคะแล้วชุดสุดท้ายนะคะเป็นชุดหน้าหนาวนั่นเองนะคะก็จะเป็นชุดกระโปรงนะคะเป็นแบบว่ามีเสื้อโค้ทสีชมพูคลุมทับอีกทีหนึ่งด้วยนะคะแล้วก็จะใส่รองเท้าบูทสีขาวแบบนี้ด้วยนะคะโอเคก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับชุดของน้องวีนัสนะคะแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเด็กๆในเกมนะคะทุกคนโอ้โหดูสิน้องวีนัสของเราคือแบบว่าละมุนมากอะ
ไอ้เซ็งจังเลยอ่ะทำไมหมามีไม่ซื้อแท็บเล็ตให้เราเนี่ย
โอ้ยโอ้โหยายหนูมาถึงก็แก้ผ้าโวยวายเลยนะคะแล้วน้องเป็นอะไรอะอ๋อพลังงานต่ำนะคะทุกคนน้องต้องการนอนนะคะ
พี่จีฮุนฮะดูหมามีสิคะไม่ยอมซื้อแท็บเล็ตให้หนูอ่ะเฮ้ยเซ็งจังเลยอ่ะ
เอ๊ะแท็บเล็ตเหรองั้นเอาของพี่ไปก่อนไหมอ่ะพี่มีนะ
อ๋อจริงเหรอพี่จีฮุนอ๋อขอบคุณนะคะนี่ดีใจจังเลยค่ะอีดู Baby Shark ดีกว่าเรา
ตอนนี้ยายหนูก็ได้แท็บเล็ตสมใจไปแล้วนะคะว่าแต่น้องเชอรินไปไหนอ่ะเอ้าเชอรินหนูมานอนหลับอะไรตรงนี้แล้วเนี่ยตื่นมาก่อนไปแย่งที่นอนน้องจีหุ่นนอนได้ไงเนี่ยเดี๋ยวมาเข้านอนข้างบนเลยดีกว่านะคะทุกคนเดี๋ยวมานี่ทำการเข้านอนเลยนะคะแล้วยายหนูเป็นไงบ้างต้องการอะไรบ้างอ่ะเอาอันนี้อะไรอ่ะ ต้องการกินของหวานเนาะยายหนูหยุดกินของหวานแล้วไปเข้านอนเดี๋ยวนี้นะนี่ให้ยายหนูมาเข้านอนตรงนี้นะคะตอนนี้ค่ะน้องเชอรินตั้งครรภ์เข้าสู่ระยะที่3แล้วนะคะเดี๋ยวก่อนที่น้องเชอรินจะคลอดนะคะเดี๋ยวไว้จะให้น้องคริสเตียนและก็น้องโครมอสนะคะทำการย้ายออกจากบ้านหลังนี้กันเลยดีกว่านะคะก่อนย้ายออกจากบ้านนะคะเดี๋ยวจะให้น้องคริสเตียนและก็น้องโครมอสนะคะมาทำการเซลฟี่ก่อนนะคะเอาท่าไหนดีอุ้ยท่านี้ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเอาท่านี้ดีกว่านะคะโอเคต่อไปเป็นน้องโครมอสนะคะทำการถ่ายรูปกันเลยนะคะไหนดูซิรูปเป็นยังไงบ้างเนี่ยโอ้โหรูปนี้มีนิ้วมือมาบังหน้ากล้องด้วยนะคะทุกคนเอามาตั้งข้างนอกก่อนนะคะไหนดูของน้องคริสเตียนสิคะโอ้โห ถ่ายสวยทุกรูปเลยทุกคน
โอเค ตอนนี้ค่ะงานเรียนก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหวายจะให้น้องโครมอนและก็น้องคริสเตียนนะคะย้ายออกจากบ้านหลังนี้กันเลยนะคะ
เอ๊ะไหนดูสิรถก็จะมาแล้วหรือยังเนี่ยอ๋อใกล้จะมาแล้วสินะ
งั้นเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะเด็กๆ หนูก็เหมือนกันนะจ๊ะว่างๆเนี่ยก็มาหาหมามีได้นะ
งั้นพวกผมไปก่อนนะครับหมามี
อ๋อโชคดีนะจ๊ะ
ย้ายเด็กๆออกจากบ้านกันค่ะ เดี๋ยวว่าจะทำการสร้างครัวเรือนใหม่เลยละกันนะคะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะให้น้องเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะคะ ทุกคนก็จะย้ายน้องโครมอสนะคะ แล้วก็น้องคริสเตียนเนี่ยออกมาเลยนะคะ ให้เงินทุนน้องเท่าไหร่ดี 20,000 แล้วกันนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยไปตั้งตัวนะคะ โอ้โห ดูสิ ตอนนี้เรามีเงินเหลืออยู่แค่30,000 simoleon แล้วนะคะ โอ้โห เด็กๆมาเชอรีนดีใจ เด็กๆกลับไปใครล้างจานก็คือจานกองเต็มบ้านเลยนะคะ ทุกคน โอ้โหเหนียวอะไรเนี่ยทำไมมีขนมเค้กมาลอยแบบนี้ได้ล่ะเนี่ยแล้วคือจาน ใครเอามากองไว้แล้วก็ไม่ล้างเนี่ยเฮ้ยทุกคนคะตอนนี้ค่ะท้องของน้องเชอรินเริ่มมีรอยแตกลายแล้วนะคะคิดว่าน่าจะใกล้ได้คลอดแล้วแหละ เอ้ายายหนูทำไมตื่นนอนคนแรกเลยล่ะเนี่ยแล้วยายหนูจะไปทำอะไรอ่ะอ๋อไปปลุกน้องวีนัทนะคะ
เชึบเอชึบอ๋อเซ็งจังเลยอ่ะทำไมตอนเช้าไม่มีใครมาเล่นกับเราเลยล่ะเนี่ยอ๋อพี่วีนัทคะตื่นนอนได้แล้วนะ ตอนนี้เนี่ยมันก็เช้าแล้วนะคะเนี่ยตื่นได้แล้วนะอ๋ออะไรกันเนี่ยเจ้าตัวน้อยมาปลุกแต่เช้าเลยนะจ๊ะ
แล้วทำไมน้องโมจิต้องไปปลุกน้องวีนัทด้วยล่ะเนี่ย เดี๋ยวก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไหวจะให้น้องวีนัทนะคะ มาเข้าร่วมชมรมเชียร์กันเลยดีกว่านะคะ
เอ๊ะอยู่ไหนนะชมรมเชียร์อ๋อเจอแล้วล่ะ
โอเค เดี๋ยวไหวจะให้น้องวีนัทนะคะ เข้าร่วมสมาชิกทีมเชียร์นะคะ ก็จะเข้าร่วมทุกวันจันทร์พุธและก็พฤหัสนั่นเองนะคะ น้องวีนัทเพิ่งได้เสื้อเชียร์เดี๋ยวจะเอาเสื้อเชียร์ของน้องออกมาตั้งเลยนะคะ โอ้โหนี่ไงเสื้อเชียร์ของเรานะคะ ตั้งตรงไหนดีให้น้องซ้อมตรงไหนดี ซ้อมตรงนี้ดีไหมอะข้างๆห้องนอนของน้องเลย ซ้อมตรงนี้ดีกว่า เอามาไว้ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนสีสักหน่อยเอาเป็นสีอะไรดีสีชมพูแล้วกันเนาะน่ารักดีนะคะ ส่วนของน้องจีโฮนะคะไหวก็จะให้น้องเนี่ยเข้าร่วมชมรมหลังเลิกเรียนเหมือนกันนะคะ เลือกชมรมอะไรให้น้องดีทุกคน เอาเป็นสมาชิกทีมฟุตบอลดีกว่านะคะแล้วทำไมขนมออกมากองเต็มโต๊ะแบบนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนไปเรียนค่ะให้เด็กๆเนี่ยมาทำการเสิร์ฟอาหารเช้ากันดีกว่า เสิร์ฟเป็นไข่ดาวกับขนมปังปิ้งนะคะ
เช้าๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องไข่ดาวกับขนมปังปิ้งสินะ เอ๊ะว่าแต่ทำไมมันติดกระทะแบบนี้ล่ะเนี่ย
เฮ้ยเซ็งจังเลยอ่ะเอ้ยทำไมไฟไหม้แบบนั้นกันล่ะนั่นน่ะ เอ้าทำไมไม่ดับไฟอ่ะ เดี๋ยววีนะเดี๋ยวเพิ่งกรีดมาทำการดับไฟก่อน <laughs> อย่าเพิ่งกรีด
เย้ยหมามีครับช่วยผมด้วยครับไฟไหม้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใจเย็นๆนะจ๊ะ เดี๋ยวหมามีช่วยดับไฟให้นะ เดี๋ยวหนูช่วยอีกแล้วนะคะหมามีอ๋อเรียบร้อยจ้ะ ไฟดับแล้วนะ
โอ้โห ก็คือหน้าไหม้เลยทุกคนเฮ้ยได้รับความรู้สึกคุณคือฮีโร่ของฉันด้วยอ่ะ ฉันสัญญาว่าฉันเนี่ยจะไม่ลืมว่าฉันเนี่ยเป็นหนี้ชีวิตคุณเลย ถึงแม้ว่าตอนเด็กเนี่ยน้องจะตีกันแทบตายนะคะ แต่ตอนโตมาเนี่ยก็ยังรักกันอยู่นะคะ เดี๋ยวยายหนู
ว่าแต่หนูจะใส่ชุดนี้ไปเรียนจริงๆเหรอเนี่ยพอดีว่าผมกลัวไปเรียนสายนะครับก็เลยรีบไปทำแบบนี้แหละ
อ๋อไปเรียนวันแรกเซลฟี่ดีกว่าเราอุ๊ยกลิ่นอะไรมันเหม็นเนี่ยโอ๊ยไปดีกว่าโอเคตอนนี้ค่ะเด็กๆก็ออกไปเรียนกันหมดแล้วนะคะระหว่างนั้นนะคะเดี๋ยวไหวกะว่าจะให้น้องเชอรีนะคะทำการโทรจองคุณหมอกันดีกว่าทุกคนเพราะว่าไหวนะคะได้ทำการลง mod คลอดลูกสมจริงนั่นเองนะก็จะต้องทำการโทรจองวิธีการคลอดด้วยนะคะแล้วในการคลอดครั้งนี้นะคะไหวจะให้น้องเชอรีนะคะทำการคลอดที่บ้านนะคะเพราะว่าอยากให้น้องนะคะทำการคลอดลูกในน้ำนั่นเองเนาะเอ้ย baby ใกล้ออกมาแล้วสินะ
แต่ก่อนจะคลอด baby ทำการซื้ออันนี้ใหม่ก่อนโหดูสิ ไฟไหม้เต็มไปหมดเลยเนี่ยทำความสะอาดก่อนนะคะตอนนี้บ้านของเราคือแบบเน่ามากทุกคนว่าแต่แม่บ้านของเราไปไหนเนี่ยทำไมถึงไม่มาทำความสะอาดบ้านของเราเลยอ่ะไหนดูสิจ้างบริการ แม่บ้านไปไหนอ่ะไม่เห็นแม่บ้านจะมาเลยทุกคนว่าแต่ชาวบ้านสองคนนี้เป็นใครเนี่ยแล้วน้องโยชิของเราไปคุยกับเขาได้ยังไงเนี่ยรู้จักกันด้วยหรอ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเขาคือใครอ่ะพอดีเขาชวนหนูคุยหนูก็คุยด้วยซะเลยอ่ะย้ำย้ำ
ไหนดูซิน้องโยชิต้องการอะไรบ้างอ่ะโอ้โหต้องการความสนุกและก็ต้องการขับถ่ายนะคะเดี๋ยวให้น้องนะคะขึ้นมาขับถ่ายกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวนะมาทำการขับถ่ายก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้น้องเนี่ยมาเล่นของเล่นกันดีกว่าทุกคนเล่นเป็นอะไรดีเล่นของเล่นตุ๊กตานะคะเฮ้ยผลการจับรางวัลออกมาแล้วนะคะแล้วผู้โชคดีนะคะจากสลากกินแบ่งในครั้งนี้นั่นก็คือคุณโดมินิกไฟเลสนั่นเองโอ้โหเสียดายอะน้องชลินของเราอดได้เลยนะคะ
มาเล่นบ้านตุ๊กตากับน้องโยชิระหว่างรอคลอดกันนะคะมามี่คะมาเล่นบ้านตุ๊กตากับหนูดีกว่านะอ๋อได้เลยจ้ะเจ้าตัวน้อยเดี๋ยวมามี่เล่นเป็นเพื่อนนะจ๊ะเอ๊ะอันนี้อะไรข้างในเนี่ยโอ้มีเสียงกรุ้งกริ้งด้วยแฮะ
ส่วนน้องโมจิหนูตื่นมาใช้ชีวิตบ้างตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายหนึ่งแล้วนะคะตื่นมาได้แล้วนะตื่นมากินข้าวได้แล้วนะคะค่าพลังงานแดงหมดแล้วเนี่ย
อ๋อหิวข้าวจังเลยเราลองไปกินข้าวดีกว่าให้ชึบให้ชึบ
เดี๋ยวเจ้าเหมียวนี่มันอาหารของเด็กๆนะแล้วทำไมเจ้าตัวนี้เดิน moonwalk แบบนี้ล่ะเนี่ย เดินอยู่กับที่ไม่ไปไหนสักทีอ่ะ
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
อาหารเพิ่มเติม
อาหารเพิ่มเติมอะไรอ่ะ
อ๋อมีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมบ้านของเรานั่นเองนะคะว่าแต่ทำไมถึงมาเข้าทางหลังบ้านกันล่ะเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ยเป็นหมูย่างห่อใบตองเหรอหุ้ยน่ากินนะเดี๋ยวให้น้องชาลีนะคะมาทำการทักทายเพื่อนบ้านกันดีกว่าทุกคนโหชวนเข้ามา แต่คุณพี่เข้ามาในบ้านของหนูแล้วนะเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณโอเลน่าฉันชื่อชารีนะคะ
เพื่อนบ้านเอาอาหารมาให้เราด้วยนะคะเฮ้ยทุกคนคะตอนนี้ค่ะน้องเชอรินของเรานะคะเข้าสู่ระยะการคลอดแล้วนะคะ
โอเคเดี๋ยวหวายจะให้น้องเชอรินนะคะทำการ start home birth เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวทำการโทรเรียกคุณหมอมาด้วยนะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณหมอเหรอคะอ๋อเชอรินเองนะคะตอนนี้เชอรินต้องการจะคลอดแล้วละค่ะตอนนี้ปวดท้องไม่ไหวแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวคุณหมอจะมาในไม่ช้านะคะระหว่างรอคุณหมอมานะคะเดี๋ยวหวายจะให้น้องเชอรินนะคะทำการบริหารก่อนแล้วกันนะคะ up and down Up and down โอ้ยปวดท้องจังเลยอ่ะเมื่อไหร่คุณหมอจะมาเนี่ยโอ้ยอยากจะคลอด baby แล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวทำการโทรเรียกคุณไมเคิลมาด้วยดีกว่านะคะ ทุกคนจะได้อยู่เป็นเพื่อนน้องเชอรีนด้วยนั่นเองนะคะทำการชวนมาเล่นที่นี่นะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณไมเคิลตอนนี้เชอรีนใกล้จะคลอดแล้วนะคะช่วยมาหาเชอรีนหน่อยได้ไหมคะเนี่ยตอนนี้เลยนะคะ
ระหว่างรอคุณไมเคิลมานะคะเดี๋ยวหวายจะให้น้องเชอรีนนะคะทำการฝึกลมหายใจก่อนนะคะ จะได้แบบว่าช่วยในการคลอดลูกด้วยนะคะ
อ๋อหายใจเข้าอ๋อหายใจออกโอ้ยปวดท้องจังเลยอ่ะ
เฮ้ยทุกคนคะดูท้องของน้องเชอรีนตอนนี้สิคะทุกคนดูสิ ตอนนี้คือบอกว่าท้องใหญ่มากอ่ะเฮ้ยนี่ไงคุณไมเคิลมาแล้วนะคะ เดี๋ยวทำการ swag together กันดีกว่านะคะ จะได้แบบว่ามีการกอดปลอบใจกันด้วยนะคะ
นี่เจ้าหนูน้อยเล่นอะไรกันอยู่เหรอพวกหนูกำลังเล่นบ้านตุ๊กตาอยู่นะคะคนนี้เป็นใครอ่ะน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ดูเหมือนน้องจะกลัวคุณไมเคิลเลยนะคะนี่มาทำการกอดกันดีกว่านะคะ ดูสิทุกคนชอบแอนิเมชันของแบบว่า mod คลอดลูกสมจริงมากเลยทุกคนดูสิ จะมีการกอดกันด้วยนะคะ ไหนดูซิทำอะไรได้อีกบ้างอ่ะอุ้ยเราสามารถอ่านหนังสือให้กับ baby ฟังได้ด้วยนะคะ ไหนดูซิเป็นยังไงการอ่านหนังสือให้กับเด็กฟัง
อ๋อกระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าหญิงกับเจ้าชายอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในป่าลึก
เดี๋ยวให้คุณไมเคิลนะคะทำการช่วยนวดหลังให้กับน้องเชอรีนด้วยดีกว่านะคะ จะได้บอกว่าคลอดง่ายๆนะคะ เอ้าเชอรีนมาฉี่ราดตรงนี้ได้ไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวให้น้องเชอรีนมาอาบน้ำก่อนนะคะ ลืมดูค่าพลังงานน้องเลยทุกคนดูสิ ค่าพลังงานน้องคือบอกว่าแบบแดงมากทุกคนตอนนี้นะคะเอาล่าสุดไอ้เหมียว หนูจะกินบ๊อบบี้ไม่ได้นะลูก
ฟุดฟิตฟุดฟิตไอ้เจ้านี่เนี่ยกินได้หรือเปล่าฮะเนี่ย เย้ยนุชอยู่ไหนเนี่ยไอ้เจ้าแมวส้มอ้วนตัวนี้เนี่ยจะมากินผมแล้วฮะ
เจ้าเหมียวหนูอยากกินบ๊อบบี้นะลูก เดี๋ยวทำการแนะนำตัวเองเป็นมิตรแล้วกัน <laughs> น้องจะได้ไม่กินบ๊อบบี้นะคะเอาล่าสุด ขึ้นไปข้างบนตู้แล้วอีหนูลงมา จะขึ้นไปข้างบนทำไมเนี่ย เดี๋ยวตู้ก็แตกนะคะ เดี๋ยวให้คุณไมเคิลนะคะทำการนวดหลังให้กับน้องเชอรีนกันดีกว่านะคะ
เป็นไงบ้างครับเชอรีนรู้สึกดีขึ้นไหมครับ
อ๋อเริ่มจะหายปวดหลังแล้วล่ะค่ะ แล้วคือไปนวดทับกลางฉี่ของน้องเชอรีนทำไมล่ะเนี่ย มันจกกระปรกเดี๋ยวลองให้คุณหมอนะคะทำการเช็คมดลูกกันดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยปากมดลูกของเรานะคะ กว้างกี่เซนแล้วนะคะ
อ๋อคุณหมอคะช่วยเช็คให้เชอรีนหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยกว้างกี่เซนแล้วนะคะ
ไหนดูซิว่ากว้างกี่เซนแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคุณหมอ กว้างกี่เซนแล้วอะไหนดูซิอุ้ยทุกคนคะตอนนี้คะเรากว้างประมาณ 9 เซนแล้วนะคะ ถ้าเกิดครบ 10 เซนเมื่อไหร่นะคะ ก็จะสามารถคลอดได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้น้องเชอรีนกับคุณไมเคิลนะคะ มากอดกันที่สระน้ำกันดีกว่านะคะ
อ๋อคุณไมเคิลคะเชอรีนรู้สึกกลัวจังเลยค่ะ การคลอดครั้งนี้เนี่ยจะต้องเจ็บมากแน่นอนนะคะ
ไม่ต้องกลัวนะครับเชอรีน ยังไงการคลอดครั้งนี้เนี่ยจะต้องผ่านไปด้วยดีนะครับ ชอบแอนิเมชันของ mod นี้มากทุกคนดูสิมันดูบอกว่าสมจริงแล้วก็ดู smooth มากเลยอะ่ะ เอ้ยเนี่ยทุกคนเราสามารถคลอดลูกในน้ำได้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องเชอรีนนะคะทำการคลอดกันเลยดีกว่านะคะ มาดูซิว่าลูกของน้องเชอรีนนะคะ จะออกมาเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะ อยากได้ผู้หญิงมากเลยทุกคน เอ้าอะไรอะ่ะ คุณลุงซานต้าโทรมาเหรอ
เฮ้ยเชอรีนนี่ฉันเองนะครีเมทไงอ่ะสนใจไปออกเดทด้วยกันไหมอ่ะ
เอ้า มาเดทเดินอะไรกันตอนนี้เชอรีนจะคลอดลูกแล้วนะคะ ปฏิเสธไปแล้วกันเนาะไม่ไปไม่เป็นไรนะคะ นี่ไงจะทำการคลอดลูกกันแล้วนะคะทุกคนนี่ลงไปในน้ำนะคะ คุณหมอคลอดลูกเร็วๆอยากเห็น baby ของน้องเชอรีนแล้วนะคะ
คุณแม่คะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ การคลอดครั้งนี้เนี่ยจะต้องผ่านไปด้วยดีนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะคุณแม่
โอ้ยได้เลยค่ะคุณหมอ หายใจเข้าลึกใช่ไหมคะอ๋อหายใจเข้าอ๋อหายใจออกโอ้ยปวดท้องจะแย่อยู่แล้วเนี่ยโอ้ยเมื่อไหร่ baby จะออกมาสักทีคะคุณหมอโอ้ยปวดท้องแล้วนะคะอุ้ยยินดีด้วยคุณได้ลูกชายละโอ้โห ลูกคนแรกของน้องเชอรีนก็ออกมาเป็นลูกชายเลยนะคะโอเคส่วนลูกผู้ชายคนนี้นะคะไหวกะว่าจะตั้งชื่อน้องว่าน้องอะไรดี เอาเป็นน้องโอเชียนดีกว่านะคะ พอดีว่ามีคุณผู้ชมเนี่ยเสนอชื่อนี้มาพอดีนะคะ แล้วก็เข้ากับลูกของน้องเชอรีนที่เป็นนางเงือกด้วยนะคะ ก็เลยจะตั้งชื่อน้องคนแรกนะคะ ว่าน้องโอเชียนแล้วกันนะคะ หวังว่าคนที่สองของเรานะคะ จะออกมาเป็นผู้หญิงนะคะ ทุกคนไหนมาดูซิว่าเราจะได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายนะคะ1 2 3ปุ๊บเฮ้ยทุกคนเราได้ลูกผู้ชายอีกแล้วนะคะโอเคส่วนลูกผู้ชายคนนี้นะคะไหวจะตั้งชื่อว่าน้องอะไรดีทุกคนเอาเป็นน้องอะไรดีอะ เอาเป็นน้องบูเวลดีไหมอะเข้ากับน้ำ <laughs> เข้ากับน้ำทะเลลึกเดียน้องโอเชียนกับน้องบลูเวลดีกว่านะคะ นี่น้องบลูเวลนะคะ นี่เป็นไงบ้างน้องโอเชียนกับน้องบลูเวลนะคะ ไม่รู้ว่าน้องเชลีนนะคะ จะได้ลูกเป็นแฝด3หรือเปล่านะคะ หวังว่าจะได้แฝด3นะคะ มาดูกันว่าเราจะได้แฝด3หรือเปล่านะคะ1 2 3ปุ๊บเฮ้ยทุกคนเราได้ลูกแฝดผู้ชายทั้งสองคนเลยอ่ะโอ้ยอยากได้ลูกผู้หญิงอะทุกคน จริงๆไหวกะว่าถ้าเกิดได้ลูกผู้หญิงนะคะ จะตั้งชื่อว่าน้องแอเรียลแหละ แต่ว่าได้ลูกผู้ชายแทนนะคะ
อ๋อว่าไงจ๊ะเจ้าตัวน้อย สวัสดีนะจ๊ะแหมออกมาน่ารักเชียวนะจ๊ะ
เดี๋ยวได้ยินเสียงเด็กร้องแต่เด็กไปไหนกันล่ะเนี่ย นี่ไง baby ของเราคลอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยคุณหมอใจดีเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับ baby ด้วยนะคะเดี๋ยวว่าแต่เอ้ยเชาลินหนูจะมาเยี่ยวราทุกที่ไม่ได้นะเนี่ยโอ้โหคลอดลูกเสร็จ น้องเชอลินของเราตัวตุ๊บมากเลยทุกคนเดี๋ยวทำการย้ายน้อง baby มาไว้ข้างบนกันดีกว่านะคะ ว่าแต่ทำไม เตียงไม่เหมือนกันแล้วเนี่ยเราสามารถย้ายเปได้ไหมอะ ไม่น่าได้อะเดี๋ยวขายอันนี้ทิ้งไปละกันนะคะ แล้วก็เอามาไว้ข้างๆกันตรงนี้เนาะนี่ชื่อเปลี่ยนสีสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าน้องได้เป็นผู้ชายนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเหมือนกันนะคะ นี่น้องโอเชียนกับน้องบลูเวลนะคะ ทุกคนดูสิน้องออกมาน่ารักมากเลยนะคะแน่ยายหนูแอบมาเล่นน้ำในโถส้วมอีกแล้วนะคะ
นี่แน่นี่แน่ก็หมามีไม่ยอมซื้อสระน้ำให้หนูอ่ะ
มาซื้อสระน้ำให้กับน้องโมจิกันดีกว่าทุกคน น้องจะได้บอกว่าไม่ต้องเล่นน้ำในชักโครกนะคะ เดี๋ยวก่อนปิดคลิปนะคะ เดี๋ยวให้น้องโมจินะคะ มากินแพนเค้กก่อนละกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาน้องเนี่ยไปเล่นสระน้ำที่ซื้อมาใหม่ด้วยนะคะ
รีบกินแพนเค้กดีกว่าเราหมามีจะได้พาเราไปเล่นสระน้ำด้วยนะอ้าว งำงำงำอ๋อแพนเค้กนี่อะไรอ่ะฮะหอมกลิ่นเนยสุดๆไปเลยแฮะ
พาเด็กๆมาเล่นน้ำกันค่ะ เดี๋ยวพาน้องโมจิและก็น้องโยชิมาเล่นด้วยแล้วกันนะคะ
โมจิจ๊ะเดี๋ยวเราเล่นน้ำแล้วนะโอเคเลยค่ะมามีพาหนูไปเลยนะไอเจอเออชึบอ่ะเรียบร้อยจ้ะเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะ นี่จ้ะลงไปเล่นก่อนเลยนะจ๊ะวิมาแล้วโยชิมาเล่นน้ำด้วยกันนะหวัดดีโมจิเรามาเล่นน้ำด้วยแล้วนะวิสนุกจังเลยพี่จีฮุนหนูชอบเล่นน้ำที่สุดเลยล่ะค่ะ
โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หวายเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหวายกันด้วยนะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ น้องเชอรินและก็เด็กๆเนี่ยก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย